ไงพวก พวกเราคือกลุ่มหิวข้าว และผมคือตัวแทนในการนำเสนอครั้งนี้สำหรับหัวข้อที่พวกเราได้ก็คือการอ่านจับใจความ งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ฮะ จะบ้าเหรอ นี่จะให้ภาพทั้งหมดนี่เลยหรือไง เอาเป็นว่าให้ไอ้นั่นช่วยแล้วกัน อ้าว ดูสิใครตื่น ไม่ว่ายังไง นายก็ตื่นขึ้นมาแล้ว งั้นฉันจะทิ้งนายไว้กับทีวีเครื่องนี้ และไว้เจอกันคราวหน้า เดี๋ยวให้สนุกนะ
การอ่านจับใจความสำคัญ คือการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระของเรื่องราวแต่ละเรื่องที่เป็นส่วนสำคัญและส่วนขยายของใจความนั้นๆ ใจความสำคัญของเรื่องคือข้อความที่คลุมข้อความประเด็นหลักของย่อหน้านั้น ส่วนข้อความที่เหลืออื่นๆนั้นจะเป็นเพียงส่วนขยายใจความสำคัญ โดยข้อความหนึ่งหรือประโยคหนึ่งจะมีใจความสำคัญที่สุด ซึ่งเป็นเหมือนประเด็นหลักของเรื่องที่ผู้ส่งสารต้องการจะสื่อ ปัจจัยที่มีผลต่อการอ่านจับใจความ หนึ่ง ประสบการณ์ด้านการอ่าน ถ้าผู้อ่านมีนิสัยรักการอ่าน จะทำให้มีทักษะจับใจความมากกว่าคนทั่วไป สอง ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวและข้อมูลที่อ่าน หากผู้อ่านเคยทราบเนื้อหานั้นๆมาก่อน จะทำให้สามารถจับใจความได้ง่ายขึ้น สาม ประสบการณ์ด้านภาษาและการใช้ภาษา หากผู้อ่านมีความรู้เกี่ยวกับความหมายนั้นโดยตรง หรือโดยนัยอย่างกว้างขวาง จะช่วยให้สามารถจับใจความได้อย่างรวดเร็ว หลักการอ่านจับใจความ หนึ่ง ตั้งใจอ่าน มีสมาธิในการอ่าน ไม่ควรคิดถึงเรื่องอื่นๆในขณะที่กำลังอ่านหนังสือ สอง อ่านเรื่องให้เข้าใจโดยตลอดแล้วสรุปใจความไว้ สาม ควรตั้งคำถามถามตัวเองว่าเรื่องที่อ่านนั้นเป็นเรื่องอะไร กล่าวถึงใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ผลเป็นอย่างไร สี่ ฝึกสังเกตใจความสำคัญของแต่ละตอน พร้อมทั้งสังเกตส่วนขยายด้วย ห้า ควรมีการบันทึกข้อความสำคัญของเรื่อง เช่น บุคคล สถานที่ เวลา เป็นต้น ลักษณะของใจความสำคัญ หนึ่ง เป็นส่วนสำคัญที่ผู้เขียนมุ่งเน้นมากที่สุด สอง จะอยู่หน้าคำขยายต่างๆ เช่นคำว่า เช่น คือ หมายความว่า เป็นต้น สาม มักจะอยู่ตอนต้นของย่อหน้า หรือท้ายย่อหน้าเป็นหลัก สี่ อาจปรากฏให้เห็นเป็นประโยคที่ชัดเจน ห้า มักมีเนื้อหาสอดคล้องกับชื่อเรื่อง ตำแหน่งของการจับใจความสำคัญ ปรากฏได้สี่ตำแหน่ง คือ หนึ่ง ตำแหน่งต้นย่อหน้าเป็นจุดที่พบใจความสำคัญของเรื่องมากที่สุด สังเกตได้ว่าข้อความที่ตามมาจะมีเนื้อความขยายคำสำคัญในประโยคใจความสำคัญ และมีคำเชื่อมหน้าข้อความขยาย เช่นคำว่า เพราะ เช่น ได้แก่ สอง ตำแหน่งท้ายย่อหน้า โดยผู้เขียนจะบอกรายละเอียดหรือประเด็นย่อยมาก่อน แล้วสรุปด้วยประโยคที่เก็บประเด็นสำคัญไว้ภายหลัง สาม ตำแหน่งทั้งต้นและท้ายย่อหน้า สังเกตได้ว่าประโยคใจความสำคัญต้นย่อหน้ากับประโยคใจความสำคัญท้ายย่อหน้าจะมีเนื้อความที่ตรงกัน สี่ ตำแหน่งกลางย่อหน้า ข้อความเกริ่นนำ และสุดท้าย ไม่ปรากฏในตำแหน่งใด ผู้อ่านต้องจับใจความสำคัญด้วยตนเอง ที่มาและแหล่งอ้างอิง สามารถสแกน คิว อาร์ โค้ดด้านล่างได้เลยค่ะ รายชื่อสมาชิกกลุ่มหิวข้าว เซกศูนย์ศูนย์เก้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เรียนจะตายเลยเหรอ?